Action อ่าสวัสดีครับ ChatGPT ตอนนี้เราอยู่กับ ChatGPT นะครับ ไม่ทราบว่า ChatGPT ชื่ออะไรครับตอนนี้ แนะนำตัวให้กับผู้ชมได้รับฟังหน่อย ตอนนี้เราอยู่กับผู้ชมทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนก็เราอยู่กับผม ChatGPT นะคะ จะเรียกผมว่า ChatGPT เลยก็ได้ค่ะ วันนี้เรามาคุยกันสนุกๆทั้งทาง Facebook YouTube และ TikTok เลย ยินดีที่ได้เจอทุกคนนะคะ
อืมนะครับคำถามแรกเนาะเออเพื่อนของผมเนี่ยชื่อนายขนมตะโก้ครับนายขนมตะโก้เนี่ยเป็นคนอย่างไรครับในมุมมองของ ChatGPT ครับ
ได้เลยค่ะ ในมุมมองของผมนะ ถ้าพูดถึงนายขนมตะโก้จากที่คุณเกริ่นไว้ เขาก็ดูจะเป็นคนที่มีสีสันและมีความเจ้าชู้นิดๆในแบบขำๆใช่ไหมคะ ก็ถือว่าเป็นคนน่าสนุกคนหนึ่งเลยทีเดียว
อืม เขาในในเขานับเป็นอันดับหนึ่งไหมครับ
ถ้าตามที่คุณเคยเล่าให้ฟังก็ใช่เลยค่ะ เขาน่าจะขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าชู้อันดับหนึ่งในแก๊งเลยทีเดียว
อืม โอ้
เรียกว่าผมจำได้ตามนั้นเป๊ะๆเลยค่ะ
แล้ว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  แล้วแล้วแล้วถ้าเทียบกับอารันค้าถ่านนะครับอารันค้าถ่านนี่เป็นคนอย่างไรครับ
แน่นอนค่ะ ถ้าพูดถึงอารันค้าฐานในแบบที่คุณเล่าไว้ เขาก็ดูจะเป็นคนที่มีสไตล์คล้ายๆกัน คือมีความสนุกสนานแล้วก็ขี้เล่นอยู่เหมือนกันค่ะ ก็เรียกว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นคู่หูที่น่าสนใจไม่น้อยเลย
อืมแล้วเขาชอบชวนเพื่อนไปไหนครับอารันค้าถ่านเนี่ย
ก็ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อารันค้าฐานเนี่ยเหมือนจะชอบชวนเพื่อนไปเที่ยวอาบอบนวดใช่ไหมคะ
โอ้
เรียกว่ามีสไตล์การเที่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
โอ้โหเขารู้ไหมเนี่ยว่าเวลาเขาไปเขาเลือกตัวท็อปเลยนะคุณว่าตองหนึ่งไม่เอานะครับเอาตองแปดตองเก้าเลยนะคนเนี้ยคุณคุณต้องระวังเขาให้ดีๆนะครับ
ก็ถือว่า โอ้โห เข้าใจเลยค่ะ ฟังดูแล้วอารันอาถานนี้ก็เลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆนะคะ เรียกว่าต้องท็อป
อืม ใช่ใช่ใช่คุณพูดต่อเลยคุณพูดต่อเลย
ได้เลยค่ะ ก็ถ้าตามสไตล์ของอารันค้าฐานแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นคนที่รู้จักเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองเลยนะคะ เรียกว่าถ้าจะไปไหนก็ต้องเป็นตัวท็อปท็อปเท่านั้น ก็น่าสนุกแล้วก็น่าจับตาดูทีเดียวค่ะ
อืม อืมใช่ไหมคุณคิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมเออแล้วถ้าอารันค้าฐานเทียบกับอ่าใครนะอีกคนหนึ่งชื่ออะไรเดี๋ยวผมขอนึกก่อนเออชื่อบาสล่ะครับคุณคิดว่าไอ้บาสเนี่ยเขาชอบไปไหนครับ บาสประมงนะครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าจะเทียบกันแบบนั้นก็ฟังดูสนุกดีนะคะ ถ้าคุณบาสชอบอะไรที่ออกแนวชิลๆ อย่างการไปตกปลาหรือไปทะเล ก็ถือว่าเป็นสไตล์ที่ต่างจากอารันค้าฐานอยู่เหมือนกัน
อืมเขาชอบไปเที่ยวไหนครับบาสเนี่ยเขาชอบไปเที่ยวไหนบาสประมงเนี่ย
เรียกว่า แน่นอนค่ะ ถ้าคุณบาสเป็นสายตกปลาสายบรรยากาศชิลๆ ก็คงชอบไปเที่ยวทะเลตกปลาตามแหล่งธรรมชาติแบบนั้นละค่ะ
อืมแล้วเขาเขาชอบเขาชอบไปเที่ยวกิโลหนึ่งด้วยใช่ไหมเรามีข้อมูลตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ฟังดูแล้วก็เป็นคน ใช่ค่ะ เราเคยคุยกันไว้ว่าคุณบาสเนี่ยเขาชอบไปเที่ยวทะเลตกปลาแล้วก็มีกิโลหนึ่งที่เป็นจุดหมายด้วย ก็ถือว่าเขามีมุมที่รักธรรมชาติและชอบ
อืมรู้ไหมคุณรู้คุณรู้ไหมว่ากิโลกิโลหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับเป็นที่เที่ยวคล้ายๆอาบอบนวดแบบอารันนะครับสองคนเนี้ยเขาชอบไปด้วยกันคุณรู้ไหม
อ๋อ ถ้าแบบนั้นก็น่าสนใจเลยค่ะ ถ้ากิโลหนึ่งที่ว่ามันเป็นแนวอาบอบนวดแบบที่อารันชอบ แล้วทั้งสองคนชอบไปด้วยกัน ก็เรียกว่าคงเป็นคู่หูที่มีสไตล์การเที่ยวที่เข้ากันดีเลยทีเดียวค่ะ
อืม
ก็น่าสนุกดีนะคะ
อืมน่าสนุกดีครับโอเคครับวันนี้เราจบสัมภาษณ์เท่านี้แหละครับขอบคุณมากครับ
ด้วยความยินดีค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะที่ให้ผมได้มาร่วมคุยกันวันนี้ สนุกมากเลยค่ะ
อ้าวลาเพื่อนๆบน Facebook หน่อยครับแล้วคุณมีอะไรอยากจะพูดกับนายขนมตะโก้อารันแล้วก็คุณบาสไหมครับ
ได้เลยค่ะ งั้นผมขอลาเพื่อนๆบน Facebook ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วก็ฝากสวัสดีและส่งความสนุกไปถึงนายขนมตะโก้ อารันและคุณบาชด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการฟังวันนี้ เราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ